โอเคนะผมก็สวัสดีนะผมอยู่กับ Zero9 นะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับผมในเกมผีนะฮะแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วกันก็ให้เออ่านแล้วกันนะผมชื่อยาวโพดนะ
Scary Shawarma Kiosk.
แต่ก็เล่นหลายๆคนได้อยู่นะผมแต่ผมจะเล่น1คนเท่านั้นก็คือโหมด story นะฮะโอเค เราอยู่ในโหมด story นะเล่นเลยนะครับผมโหมดเรื่องราวนะครับ อีกประมาณ5 4 3 2 1 let's go ที่ผมเล่นใน stream นะแป๊บเดียวแค่แป๊บเดียวนั้นแป๊บเดียวนั้นคือมันหลุดเพราะว่า อะไรครับคือ stream ผมหลุด ขอโทษ นะ stream ผมโอเค ตอนนี้นะฮะเรามาเป็นเจ้าของร้านข้างทางนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมอยู่โอ้โหกูอยู่ข้างถนนเลยเวนอันนี้น่าจะอันนี้เป็นที่พักนะเป็นห้องนะอย่างที่เรารู้กันเลยนะผม โอเค
Wealth at Shawarma Kiosk.
โอเค let's go อ๋อเราสามารถคลิกได้นะเราทำอะไร
1.
ก็ได้
Turn on the grill.
โอเคเรามาเปิดก่อนนะ
Customers just love their
เปิดสวิตช์เตาปิ้ง
Great.
ย่างนะครับผมแล้วก็มาเปิดร้านนะอย่าง
Now open the window. Let everyone know.
ที่เราเล่นกัน
Before serving,
เลยนะครับ
be super friendly,
เราสามารถนี้ได้นะ
just like.
ต่อไปคืออ่านกฎนะ กดเช็ค
And while you wait,
โอเคนะเราอ่าน กฎ
feel free to watch TV
เสียงที่จริงมันดัง มากนะแต่ผมเบาเพราะว่าไม่ไหว
listen to the radio.
จริงคือเจ็บ
Music keeps the mood up.
คือถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็น
Friendly reminder,
5,000 นั่นแหละ ผมเล่นมาก่อนละ
look into their eyes.
นะ นี่เราจะเล่นในโหมดแบบ
It's more fun that way.
story
Have a wonderful shift.
แบบคน เดียวโดยที่อัดคลิปเลย
Smile, serve, and everything will be just perfect.
เจอเหี้ยอะไร ไม่รู้นะตกใจไปก่อน ยินดีต้อนรับสู่การเปลี่ยนกลางคืนงดสงบงด
Already
และ ปฏิบัติตามกฎถ้าลูกค้ารอยยิ้มเข้ามาโซดาให้ ถ้า ลูกค้ารอยยิ้มมา โอเคก็ จะถามแบบนี้เหรอจะถามแบบไหนก็ดีอ่ะ <laughs> โอเคมาทำก่อนนะฮะ คือจะพูดยังไงดี คืออะไรครับ <laughs> ผมจำบทไม่ได้ครับแต่ถ้าต้องสถานการณ์จริงครับผมไม่มีอะไรใช่ไหมลูกเอ้ย กูกลัวมากเลยนะฮะกลัวมากเลยนะครับผม <laughs> ไหนไหนไหนโอเคโอ้โห โคตรช้าเลยอะเนื้อแม่งกระหมดอีกอันเนี้ย ที่จริงผมจะลองกินดูนะ แต่แม่ง ไม่ไหวราคาแพง <laughs> ไม่ใช่ไม่ราคาแพงหรอกมันก็กินได้แหละแต่ ยังไม่พร้อมกินเดี๋ยวผมลองซื้อมานะเอาผมลองซื้อมาดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะผม โอเค ให้เลยนะฮะนี่คือของคุณนะครับผมโอเคนี่ก็คือการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะ ฮะ โอเค1 2นะฮะโอเคไม่มีอะไรนะครับผมแต่เดี๋ยวมันจะมีแน่นอนนะฮะในบริเวณนี้แหละเพราะว่าเราเล่น ใน คือเน็ตไม่ดีต้องขอไปจริงถ้าคือผมเน็ตดีก็นั่นแหละแต่ตอนนี้คือผมเก็บตังค์ซื้อโน้ตบุ๊กก่อน นั่นใครเหรอ โอเค โอเค100เนื้อนะฮะมันไม่ใส่ไปเลยแบบจับใส่ไปเลยแบบทีเดียวไปเลยนะ อ๋อโอเค ผมลืมเอ้าก็นึกว่ามันจับได้เลย โอเคนี่คือสาวของคุณนะยังร้อนอยู่โอเค นี่คือขอบคุณบ้าคุณช่วยยิ้มยังคุณได้ดีนะ ผมอาจจะแบบอ่านแบบเร็วๆหน่อยนะฮะ
Someone, you saved my life.
ไม่มีอะไรใช่ไหมไอ้หนู อย่ามีอะไรนะกูกลัวมากเลย อย่ามีอะไรนะ ไม่มีอะไรใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ อุ้ยตกใจขอโทษครับ
Gas station.
อ๋อโอเคโอเค แน่นอน150นะ โอเค let's go ตามต่อไปนะฮะ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะเจออะไรบ้างนะครับผม เชี่ยโคตรสยองเลยกลัวมีอะไรมาแบบพุ่งมาอย่างนี้มากเลย คือบางทีแบบถ้าเราผิดพลาดอะไรไปมันจะมีอะไรบทโทษมาโอ้โหโคตรน่ากลัว โอเคต่อ ตอนนี้ครึ่งดอลลาร์ครึ่ง หมื่นดอลลาร์ละ ก่อนใช้ก่อนใช้ก่อนใช้ก่อนแปลอะไรวะเนี่ย รสชาติอบอุ่นโอเค ฉันชอบมันไรโอเค let's go แล้วก็วาง แล้วก็หยิบชีสแล้ววางแล้วอ๋อว่าเพิ่มชีสไหมเพิ่มชีสวางบนแล้ว แล้วก็เพิ่ม อะไรวะอ่านไม่ได้เมื่อกี้แล้วก็เพิ่มเนื้อเข้าไปนะครับผม แล้วก็กลิ้งเข้าไปนะกลิ้งเขาใช้เวลานานชิบหาย ไปสิ
Warm again.
เฮ้ย อะไร กูทำไม่ผิด กูชิบหายแล้วแม่ง โดนซะแล้ว เฮ้ยโอ้โห ไอ้เชี่ย คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมเมื่อกี้ ผิดพลาดครับ เพราะว่า ถ้าคุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมหลังมันมีใบหน้า ครับผมทำ ไอ้เหี้ยแม่งมาแล้วก็เริ่มแล้วเหรอวะโอ้ย ไม่เล่นได้ไหม กูทำได้หมดแล้วเนี่ย แม่งใครไม่รู้ว่าผมเล่นคนเดียวผมไม่รู้มันต้องได้สองคนคือคนนึงอ่ะมันต้องไปดูข้างนอกเว้ยว่าแบบต้องตรวจสอบว่าเอ้ยใช่หรือเปล่าอย่างเงี้ยผมผิดคือผมเล่นคนเดียวไงมันไม่รู้ไง หลอนได้หมดแล้วนะกู เฮ้ยกูต้องออกไปข้างนอกแล้วดูตลอดเลยเหรอฮะ คุณจะ ไอ้เหี้ยปฏิเสธรอเหี้ยอะไรล่ะ ผิดพลาดไปแล้วผมไม่รู้ คือผมขายผมนึกว่ามันยังไม่เกิดไงแม่งมันเกิดตั้งแต่เริ่มต้นเลยอ่ะ ใช่อร่อยอร่อยมากอ่ะอ้าว ไอ้เหี้ยแม่งวาร์ปเฉยเลย คนนี้ ไม่มีผิดปกติใช่ไหม โอเค โอเค โอ้ยกูจะหมด ทั้งสองชิ้นโคตรนานเลยไม่ได้นานหรอกแต่มัน ผิดปกติปะวะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหมึงหักคออย่างนี้ไม่ผิดปกติมั้ง มึงหักคออย่างนี้ไม่ผิดปกติมั้งไอเวน ออกไปไอ้เหี้ยกูไม่ต้องการมึง คือตอนแรกอะไอ้ตัวนี้มันหาของไง แต่ตอนนี้มันไม่หาของไงผมปิดปุ๊บแม่งมาดูกล้องวงจรไม่หาของสองตัวไอ้สองคนไอ้เวร แม่งหลอกกูได้นะ ไม่ขาย ไม่ขายได้ไหมอะ ไอ้เหี้ยกูต้องขายจริงอะเนี่ย ไม่ยอมไปเลยว่ะผมขอดูสักพักนึงถ้ามันไม่ออก ผมจะลองเสี่ยงดวงผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะแต่ผมจะลองเสี่ยงดวงดูถ้า มันจบในคลิปนี้ก็จบเลย กูยอมทำให้ก็ได้ ยอมทำทั้งที่ไม่ตั้งใจ กูยอมก็ได้ ถ้าคือผมดูมันอะประมาณ5 นาที5 ถึง 10 นาทีแล้วอะในเวลานั้นอะ ซึ่งผมโอเค จะเกิดอะไรก็ต้องเกิดแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหมันขึ้นมาแล้ว แล้วกูต้องทำยังไงแล้วกูรอมึงนานมาก ก็คือเราพยายามที่จะปิดแล้วอะลูกค้าไม่ไปสักทีอะ มันก็ยังจะอยู่กับกูอะ กูพันไรแม่งขึ้นมาแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งตัวเลยเวน โอเคอันนี้ใส่นี้เข้าไปนะฮะใส่นี้เข้าไป นะครับแล้วก็ใส่นี้เข้าไปผมขัดขาอยู่เมื่อกี้ แล้วก็ใส่นี้เข้าไป Let's go เอาจริงนะทุกเกมผีไม่มีอะไรที่ไม่มันก็ต้องตกใจมากแหละต่อให้จิตแข็ง ก็ตาม จิตแข็งอ่ะมันก็ต้องจำสแกร์เหมือนแบบว่าเราอยู่เฉยๆเงี้ยแล้วแบบมีเพื่อนมาเฮ้ยจ๊ะเอ๋แบบจ๊ะเอ๋เงี้ย ไอ้เหี้ยมันคือมันก็แบบมีนะแบบแค่สะดุ้งไงบางคนแบบกรี๊ดหรือ หนึ่งแล้ว อีกนิดเดียวเราต้องรู้หนึ่งดู ตอนนี้หนึ่งแล้วนะฮะเราต้องเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าถึงสองแล้วค่อยปิดร้านนะครับผม เอาไมเนื้อเอาไมมือมันแปลกๆวะเฮ้ย ไม่เอ้ย จะต้องขายอะนะ ไม่ขายไม่ได้แต่มือมันแปลกๆอยู่เหมือนกันมันเหมือนไม่ไหม้อะ เมาใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือเมาใช่ไหมน่าจะเมาแหละ นะคนเมาแหละ เมาแหละเมาแหละ เรียกว่าเมาดีกว่า ทำไมไม่ค่อยกับกูอย่างนี้ด้วยวะ โอ้ว่าไงเจ้าสาวสวย หุ่น LS นะเรา โอ้ไม่คุณสวยคุณสวยคุณต้องรีบกินแล้วแหละนะไม่งั้นคุณจะโดนไม่คุณโดนแน่ๆนะผมไม่รู้ผมจะโดนตอนไหนนะ ผิดเหรอผิดฮะ ผมผิดตรงไหนอะผมผิดเหรอโอ้ผมต้องออกไปดูไงแต่ผม ผิดหลายรอบมาก คุณผู้ชมคนใบหน้า ไอ้ผู้ชายคนใบหน้า ข้างหลังมันมีปัญหาข้างหลังแล้วก็น่าจะหลายๆคนแหละที่มันแบบผิดพลาดหลายรอบอะที่จริงมันไม่ควรผิดพลาดหลายรอบนะที่จริง เราก่อนที่เราจะรับออเดอร์เนี่ยอีกคนนึงต้องขายของอีกคนนึงต้องออกไปดู แต่ทีเนี้ยผมไม่คนเดียวไงผมต้องขายของด้วยถ้าเกิดผมตามเกมหรือว่าให้มันแบบจบเกมจริงๆอ่ะให้มันแบบไม่ error นะแบบไม่ใช่แบบว่า เล่นไม่ over อย่างเงี้ยไม่ over เกมอ่ะผมต้องขายของและผมต้องออกไปดูลูกค้าเนาะว่าทุกสัดส่วนว่าลูกค้าแม่งมันงงนิ้วขาหรืออะไรแบบขาไม่มีหรือหน้าคือปกติที่แบบว่าคนปกติที่แบบไม่ใช่คนปกติอ่ะแต่ผมผิดหลายรอบไงที่มันขึ้นมาเนี่ยผมผิดหลายรอบจริงๆผมไม่รู้เลยถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะถ้าอยากให้เล่นเกมนี้ต่อนะฮะจะเล่น1คนหรือ2คนผมจะลองหา คนที่เล่นแบบเกมนี้ชวนมาเล่นแล้วกันนะไม่รู้จะชวนได้หรือเปล่าแต่ถ้าไม่ได้ต้องขออภัยอาจจะต้องเล่น1คน ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อนะคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยโอเคหนุ่มก็สำหรับนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะสวัสดีครับ